ครับวันนี้เป็น คอร์สดัดแปลงมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่เราถอดออกมานะครับ ของ Honda Scoopy-i Scoopy-i นะครับ ตรงนี้สายไหนมันเป็นสายไหนครับ อย่างสายนี้มันเป็นสายไฟธรรมดาใช่ไหมครับ
สายสายไฟ อันนี้เหรอ ก็ไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นปลั๊กที่จะไปอยู่ อ่าส่วนหน้าของพวกสวิตช์ไฟฟ้าต่าง
อ๋อ แต่ ไปหน้าไปหลัง
ๆพวกแต่ไปหน้าไปหลังครับ
อะไรประมาณพวกนี้
แต่ว่าของเราเมื่อ conversion แล้วเราจะไม่ใช้ครับเพราะว่ามัน
ฮะ
มันต้องแยกออกมาหมดเลย
ฮะ แล้วกล่อง อี ซี ยู ตัวนี้มันอยู่ไหนครับ
อีซียู
กล่องอ่ะ
เนี่ยครับ
เอากล่อง อี ซี ยู อยู่นี่
ครับ
อ๋อเอากล่อง อี ซี ยู อะไรออก
เอาออกหมดเลยครับเนี่ย
แล้วแล้วตรงนี้มันเป็นอะไรครับตรงนี้
อันนี้ก็อืมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นปลั๊ก พวกอ่า คอนพอร์ต ไม่แน่ใจ เป็นปลั๊กของจากอ่าแบตเตอรี่
อืม ครับผม
ส่วนของแบตเตอรี่แห้งกรอบ ก็อาจจะมีบางส่วนชำรุดเสียหายอยู่แล้ว เราเลยไม่ใช้เราต้องใช้เส้นใหม่
อืมอ่าฮะ
เพื่อให้ง่ายในการไล่สายไล่ไฟไล่สายไฟ
กุญแจของเดิมเอาเอาออกไหมครับกุญแจยังอยู่
กุญแจของเดิมใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ากุญแจ
อ๋อยังอยู่ ครับ
ลูกหายไปแล้วกุญแจเขาต่อต่อแล้ว
แบตเตอรี่ เอาเอาแบตเตอรี่สองโวลต์ของเดิมออก
ใช่ครับ
เอาหรือของเดิม
ใช้ ดี ซี to ดี ซี แทน
ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
นี่เป็นชาร์จ charger ชาร์จเข้าแบตเตอรี่
ไฟเข้าแบตเตอรี่
ครับ
ตัวที่มันเป็น เอ่อสิบสองโวลต์ นี่เป็นรถที่เราดัดแปลงแล้วนะครับ ก็เสียบ เสียบมอเตอร์เข้าไปนะครับใส่กล่อง แบตเตอรี่ ครับแล้วก็จะเป็น สาย ใส่กล่อง control เข้าไปแทนนะครับ
อันนี้กล่อง control นะครับ
ครับ
อันนี้ปลั๊กนี่แบตเตอรี่ปลั๊ก
อ่าฮะ
แล้วก็
ต่อสายไฟเมน
ตั้งเบรกเกอร์ ครับ
ฮะ
เบรกเกอร์ แล้วก็ฟิวด้วย เราจะมีฟิว
แล้วตัวข้างหน้านะครับ
เราก็มาเราก็
ข้างหน้าเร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 าต่อเราต่อกับไฟเดิมกับของใหม่
ก็เป็น
ยังไงครับ
ไฟอ่า ไฟเดิมก็จะพวก อ่า ไฟเลี้ยวต่างๆนี้ก็ยังใช้อุปกรณ์
อืมฮึ
ชุดเดิมอยู่
แต่ว่าต้องต่อให้เข้ากับกล่องตัวนั้นก็คือตรงนี้
ก็มามาต่อเข้าจากเอาใช้ สิบสอง โวลต์จาก ดี ซี to ดี ซี แทน
ครับแต่ตัวนี้ก็ต่อมาจากแบตเตอรี่
จากต่อจากแบตเตอรี่แต่ว่าต้องต่อผ่านผ่านกุญแจ
แล้วก็ รหัสกุญแจ
พอปล่อยกุญแจแล้วก็กล่องถึงจะทำงาน
อืมกล่องจะทำงาน
ครับ
ครับผมแล้วก็เอา เอา ดี ซี
ดี ซี ไฟแปลง
ไฟ
แปลงเป็น สิบสอง โวลต์ก็ใช้พวกระบบไฟ
ครับ
ไฟไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรก แล้วก็สัญญาณแต่ก็ใช้ สิบสอง โวลต์
อืม ก็ที่มันเกี่ยวกับกล่อง ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับกล่องเลย
กล่อง control นี่ก็จะคือกุญแจเปิด
อือฮึ
ก็จะมีสายเส้นหนึ่งกลับไปที่กล่อง control
กลับไปที่กล่อง control
เพื่อเปิดเปิดกล่อง control ทำงาน
เปิดกล่อง control
เมื่อกล่องกล่อง control ทำงานนะครับ ก็จะเป็นเส้นนี้
อ่า อือฮึ
เส้นนี้เปิดกล่อง กล่องทำงานนะครับ
นี่เปิดก่อน ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกล่องทำงานแล้วเนี่ยก็จะปล่อยไฟ ห้า โวลต์
ฮะฮะ
นะครับ มาที่อ่า อ่าพวกคันเร่ง
ครับครับ
พวกคันเร่งแล้วก็ เกียร์ เดินหน้าถอยแล้วเดินหน้าถอยหลังเราจะใช้ปุ่มสตาร์ทแทน
อ๋ออันนี้ก็คือว่าทั้งทั้งสองข้างต้องเปลี่ยนใหม่เป็นเป็นของตอนนี้ต้องเหมือนอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
อันนี้แต่ว่าอันนี้อันนี้เปลี่ยนไหมอันนี้ต้องเปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนประกับ
เปลี่ยนประกับเฉยๆอ๋อ
ประกับคันเร่งเป็นไฟฟ้า
อืมฮะ
เสร็จแล้วปุ่มสตาร์ทเนี่ยเราจะใช้เป็นปุ่มถอยหลัง
ครับครับอืมอ๋อ
เป็นถอยหลังแทน
อ๋อฮะ
ส่วน ขาตั้ง
ฮะ
ขาตั้งเดิมนี่เราจะใช้สวิตช์นะครับไว้สลับตัดกล่อง
ครับ ฮะฮะครับผม
ตัดกล่องก็เป็น P ไว้สลับจอด ถ้าขาตั้งลงนี่ก็จะบิดคันเร่งไม่ได้
ตัวนี้ไปที่ไปที่ไหนครับตัวนี้อีกรอบ
ตัวนี้จะเป็นสาย P เข้ากล่อง
สายคีย์เข้ากล่อง
ครับผม
อ๋อมันจะมีตัวที่เสียบเข้า
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเป็นขาตั้งอ๋อครับผม อันนี้ต้องใช้ของเดิมได้เลยหรือว่าต้องเปลี่ยนหัวใหม่
ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องเช็คดูก่อนเพราะว่าเห็นว่ามัน ชำรุดอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนแบบโมแบบใหม่
อ๋อครับผมอืม ครับอันนี้ก็ เป็น ปฏิบัติ ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ ครับขอบคุณครับ